ศาสนาบนโลกนั้นมีหลายศาสนา ไม่มีศาสนาไหนดีที่สุด ในทุกศาสนานั้นล้วนแต่สอนให้ผู้คนนั้นเป็นคนดี เราว่าศาสนาพุทธของเราดีที่สุดนะเพราะเรารับข้อมูลด้านเดียวนะศาสนาคริสต์ก็ว่า ของเขาดีที่สุดนะเพราะเขารับข้อมูลด้านเดียว ในศาสนาอิสลามนะหรือมุสลิมเนี่ยก็ ว่า ของเขาดีที่สุดคำสอนของเขาดีที่สุดเพราะเขารับข้อมูลด้านเดียวนะ ก็จงมาศึกษาศาสนาอื่นบ้างนะเพราะว่า ศาสนานั้นล้วนแต่มีวัตถุประสงค์นั้น ล้วนสอนให้คนเป็นคนดีนะเป็น สอนให้ผู้คนนั้นได้กระทำความดีกันนะละกิเลสต่างๆนะละ ราคะละโทสะโมหะนะในคำเรียก ราคะโทสะโมหะเนี่ยในศาสนาอื่นๆนั้นก็จะมีคำเรียกแตกต่างกันไปนะ แต่ล้วนแล้วก็จะมีความหมายเดียวกันนะก็คือการ รวบรวมฝูงชนนะรวบรวมฝูงชน เพื่อให้บุคคลเหล่านั้น หันตัวเข้ามาทำความดีกันนะหันหน้าเข้ามาทำความดี กับตัวกับใจจากการประพฤติชั่วอะไรต่างๆดังนั้นการที่จะดูถูกตัดศาสนาอื่นนั้นว่า ศาสนาอื่นไม่ดีคำสอนศาสนานั้นบิดเบือนอะไรอย่างนี้มันก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไม่ตรงกับศาสนาข้อมูลที่เราได้รับนะดังนั้นจึงจงเปิดใจให้กว้างนะ เพราะว่าการเปิดใจให้กว้างนั้นจะทำให้เราไม่คับแคบนะ ศาสนาคริสต์นั้นก็ มีการทำสมาธิมีการทำอะไรของเขาอยู่ ศาสนามุสลิมก็จะมีการรวบรวมฝูงชนมีการ ละหมาด มีการใกล้ชิดกับพระเจ้า นะทำให้ประชาชนของเขานั้นไม่ต้องไปทำบาปทำกรรมเพราะว่า มีเวลาอาจจะมีเวลาอยู่กับพระเจ้ามากนะอยู่กับ ศาสดาของเขานะการทำละหมาดอะไรอย่างนี้ นะการถือศีลอดเขาก็มีการถือศีลอดนะถือศีลอดของเขา ศาสนาพุทธก็เช่นกันนะมีการถือศีลอุโบสถกัน ในวันพระของพุทธศาสนิกชน <coughs> ดังนั้นก่อนที่จะว่านะจะ ศาสนานู้นไม่ดีศาสนานู้นมิจฉาทิฏฐิอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปว่านะ เพราะว่าในมุมมองในตอนนี้ตอนแรกก็ อาตมาก็ ต่อต้านนะแอนตี้กับศาสนาอื่นๆเหมือนกันแต่เมื่อมาพิจารณาคำสอนแล้ว มันก็มาจากรากเหง้าเดียวกันล้วนสอนคนให้เป็นคนดีนะละกิเลสละโลภะ ละราคะโทสะโมหะ อย่าพึ่งนะปฏิตนว่าศาสนาเราดี ศาสนาทุกศาสนานั้น ล้วนสอนคนให้เป็นคนดีนะ